มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับทิดเกียรติมาแล้ว มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา กันไว้ดีกว่าแก้ครับพี่น้องธกส.แจ้งข่าวชวนพี่น้องทำประกันโค ได้สูงสุด 30,000 บาทต่อตัว สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่าน พบกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพบกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้เจอกันในวันพุธที่ 23 มิถุนายน 2564 กับผมก็ยังมีข้อมูลเหนือข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า ตอนนี้สถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 แต่ละมื้อก็ยังสูงอยู่นะครับ ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ รวมถึงครับโรคระบาดของสัตว์เลี้ยงนะครับบ่ว่าที่เป็นหมูเป็นโคนมโคเนื้อนะครับ ตอนนี้โรคลัมปีสกินของงัวนะครับกำลังแพร่ระบาดหนัก ดังนั้นนะครับธกส.เพิ่นได้หนุนเกษตรกรทำประกันภัยโคเนื้อโคนมนะครับครอบคลุมโรคลัมปีสกินที่กำลังระบาดหนัก วงเงินสูงสุดนะครับ 30,000 บาทต่อตัว รายละเอียดสิเป็นอย่างไรนะครับ พี่น้องมาติดตามข้อมูลไปพร้อมกัน นายธนารัตน์ งามวลัยรัตน์ ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.นะครับเพิ่นได้เปิดเผยว่า จากการแพร่ระบาดของโรคลัมปีสกินนะครับในโคและกระบือ ซึ่งเป็นโรคอุบัติใหม่ในไทยเป็นครั้งแรก โดยพบการระบาดแล้วกว่า 62 จังหวัด ดังนั้นนะครับพี่น้องครับเพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยงและสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงินให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคธกส.ครับจึงได้จัดทำประกันผ่านโครงการประกันภัยโคเนื้อโคนมนะครับเพื่อช่วยบรรเทาการเสียหายของเกษตรกรผู้เลี้ยงโค จากการตายของโรคที่เจ็บป่วย ทั้งนี้ครับโครงการประกันภัยโคนมมีบริษัทอาคเนย์ประกันภัยนะครับเป็นผู้ทำประกันเป็นผู้รับทำประกันนะครับคิดค่าเบี้ยประกันภัยตัวละ810 บาทนะครับนี่สำหรับโคนมนะครับ อันนี้ก็รวมภาษีแล้ว ให้การคุ้มครองจากการตายเจ็บป่วยบ่เกิน 30,000 บาทต่อตัว การตายจากอุบัติเหตุก็บ่เกิน 30,000 บาทต่อตัว และการตายจากไฟไหม้ฟ้าผ่าน้ำท่วม และลมพายุบ่เกิน 30,000 บาทต่อตัว ระยะเวลาคุ้มครอง 1 ปี โดยโคนมนะครับต้องมีใบรับรองสุขภาพจากสัตวแพทย์ อายุโคนมตั้งแต่ 18 เดือนถึง 8 ปี โดยสามารถทำประกันภัยโคนมบางตัวได้นะครับ ส่วนโครงการประกันภัยโคเนื้อครับมีบริษัททิพยประกันภัยนะครับ บริษัทสินมั่นคงนะครับ เป็นผู้รับทำประกัน คิดค่าเบี้ยประกันภัยตัวละ 400 บาทนะครับ อันนี้ก็รวมภาษีแล้วเช่นกัน ให้การคุ้มครองครับจากการตายเจ็บป่วยบ่เกิน 30,000 บาทต่อตัวนะครับ จากอุบัติเหตุไฟไหม้ฟ้าผ่าน้ำท่วมดินถล่มพายุและแผ่นดินไหวบ่เกิน 30,000 บาทต่อตัว ระยะเวลาคุ้มครองสิ้นสุดเมื่อส่งขายคอกกลางนะครับ หรือ 6 เดือนนะครับ นับจากวันขอเอาประกัน และนี่ก็เป็นเพียงข้อมูลข่าวสารเบื้องต้นนะครับที่กับผมนำมาฝากพี่ฝากน้อง ซึ่งทางธกสเปิดให้พี่น้องนะครับทำประกันภัยโคเนื้อโคนมนะครับรายละเอียดข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ พี่น้องก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานธกสทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ หากพี่น้องสนใจนะครับ อยากจะทำประกันภัยนะครับสำหรับการป้องกันความเสี่ยงโรคลัมปีสกิน หรือว่าโรคต่างๆนะครับ ที่เกิดจากการตายของงัวโคนะครับ จังใดก็ขอเป็นกำลังใจกับพี่น้องนะครับชาวไร่ชาวนาทุกท่านนะครับ ให้ได้รับโครงการดีๆนะครับ จากทางธกสหรือว่าทางรัฐบาลกันสุผู้สุคน ก็สำหรับพี่น้องในคำว่าเมืองคลิปนี้แล้วถ้าเห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่าน ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับผมผู้ทำคลิปนี้ด้วยครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมก็สิฝากนำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ